เป็นรูปที่เราออกแบบใหม่เป็นอาคารสี่ชั้น ห้าชั้นทั้งข้างล่างใต้ถุนโล่งนะครับ ถ้าห้าชั้นแล้วใต้ถุนไม่โล่งตรงนี้ตามเทศบัญญัติจะต้องมีลิฟต์นะครับ ตามเทศบัญญัติควบคุมอาคารของเทศบาลจะต้องมีลิฟต์เพราะงั้นถ้าใต้ถุนโล่งตรงนี้ไม่เป็นไร นะครับ จะเป็นอาคาร อาคารนี้เป็นอาคารพิเศษนะครับเป็นเป็นโรงอาหารใช่ไหมท่านท่านผอ.ใช่ไม่ใช่
ครับ เป็นโรงอาหารครับ
เป็นโรงอาหารและที่จอดรถด้วยใช่ไหมครับ ที่จอดรถก็ไม่น่าจะได้เยอะ
ที่จอดรถใต้อาคาร
ที่ที่จอดรถจอดด้านข้างครับ
อ๋อจอดข้างๆนะครับ
แต่แต่ในตัวอาคารนี่เป็นโรงอาหารเลย
วัตถุประสงค์แต่ส่วนข้างบนก็จะจัดเป็นอาคารเรียนด้วยใช่ไหม
ครับ
เราอาจจะใช้พื้นที่ในการ การที่ขายอาหารหรือว่าให้เด็กนักเรียนได้รับประทานกันนี่ก็น่าจะชั้นหนึ่งชั้นสองด้านล่าง
ครับใช่ ครับ
นั่งเล่นด้วยนะครับสองชั้นส่วน ชั้นชั้นที่สามชั้นที่สี่ชั้นที่ห้านั่นก็คงจะเป็นห้องเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่
ผมดูห้องอาคารปฏิบัติการที่เรารื้อออกนะครับ
ครับไปห้า
ถ้าติดอยู่กับอาคารหอประชุมอะฮะฝั่งทางด้านเนี้ยติดทางประตู นะที่เราเป็น เป็นอาคารที่เป็นชั้นเดียวอยู่นะเพราะฉะนั้นที่ของเรานี่อย่างน้อยต้องลงอย่างนี้แหละครับ นะครับถ้าลงชั้นเดียวแล้วไม่คุ้มละ นะที่เรามันเริ่มจะหายากหายากเข้าไปทุกวันแล้วนะครับ เมื่อก่อนมีสนามบอลสนามบอลหายไปแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากปริมาณ เด็กของเราเรียนเยอะมากขึ้นตอนนี้ก็ ตัวเลขกลมๆก็ สามพันสามร้อย นะท่านผอ.ครับ ก็ถือว่าเยอะใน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 พื้นที่ของ ของสถานศึกษาระดับ อยู่ระดับอำเภอของเรานะถือว่ามากนะฮะขนาดใหญ่พิเศษ นะครับตอนนี้แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งประมาณการใช่ไหมครับท่านผอ.ครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
ตอนนี้แบบเนี่ยทราบว่าคนเขียนแบบเนี่ยทาง ทางกองออกแบบของสพท ของสามัญเรานี่ออกแบบให้เองเลยวิศวกรเขารับผิดชอบมาหมดเลยประมาณราคาเพราะฉะนั้นเพียงแต่จะยื่น
ใช่
ทำเรื่องของงบประมาณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งบประมาณตอนนี้ก็จะต้องขอปี หกแปด
ครับ
นะฮะตอนนี้ปีเจ็ดเจ็ดเรายังไม่เดินนะเรายังไม่มีรัฐบาลนะ ดีเรายังได้รับเงินเดือนกันอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ทุกเรื่องนิ่งหมดทั้งอาชีวะทั้งอะไรต่างๆทั้งหมด รอรัฐมนตรีรอกระทรวงทบวงกรมต่างๆแม้แต่การแต่งตั้งโยกย้าย นะของอาชีวะเองเนี่ยก็ จะมีรองเลขาธิการย้ายเข้ามาสองท่าน ต้องขอกกตนะครับ ต้องขอกกต แต่ว่าถ้าเกิด วันที่ยี่สิบสองเนี่ยเราเลือกตั้งนายกถ้าเกิดยังไม่ได้นายกอีกเนี่ย ก็คงจะต้องทำเรื่อง ขอไปที่กกตอีกหลายหน่วยงานที่ยังยังไม่ได้ ดำเนินการอย่างกลาโหมอย่างเงี้ย ทุกเหล่าทัพเกษียณหมดเลยผบตรด้วยนะครับ นะฮะ เพราะงั้นช่วงนี้จะเป็นช่องว่างนิดหนึ่งรอนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่าของเรื่องของเราก็เดินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ ที่ผมนำเรียนตรงนี้ยอดราคาเท่าไหร่นะท่าน
สี่สี่สิบเอ็ดล้าน
สี่สิบเอ็ดล้าน
สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันบาทค่ะ
สี่สิบเอ็ดล้านนะครับ
แบ่งงวดออกเป็นเอ่อสิบห้างวดค่ะ
สิบห้างวดก็ สองปีงบประมาณใช่ไหมท่านรอง
หกร้อยสิบห้าวันค่ะ
หกร้อยสิบห้าวันสองปีงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ผูกพันนะครับผูกพันสองปีงบประมาณ ครับ แหล่งเงินก็คงของงบประมาณครับของ
งบประมาณ
ของประจำปีประมาณปีหกเจ็ดนะครับซึ่งได้ตรงนี้เนี่ยทัศนียภาพของวิทยาลัยเราหรือการใช้งานไอ้ของโรงเรียนเราเนี่ยก็จะสวยขึ้นมาอีก นะครับถ้าดู
เราต้องการที่มีอาคารพิเศษให้
อ่า
จังหวัดลำบาก
เพราะ เพราะฉะนั้นก็คง คือ นะท่านนายกสิงห์ทองทุกท่านนะฮะถ้ามีความสนิทสนมช่องทางในการแม่เนี่ยผมมีโอกาส